ถูถู ถูที่ไหนบ้าง ถูขาไหม โอ้โห เอาให้สวยสวยขาวขาวถูแขนด้วย ถูแขนด้วย แขนด้วยลูก แขน หน้าถูหรือยัง หน้าเหรอลูก สุดสุดหอมแล้วมั้ง ล้างได้แล้ว เอาน้ำขึ้นมาล้างได้แล้ว โอเค